Welcome back to Channel Toyota Land Cruiser Pickup สองพันยี่สิบห้า มาแล้ว กับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ ที่หลายคนรอคอยการผสมผสานระหว่างความแกร่งความหรูและสมรรถนะระดับตำนานถูกยกระดับขึ้นอย่างชัดเจนในรุ่นใหม่นี้กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่ หมดจดแต่ยังคงเอกลักษณ์สายพันธุ์ Land Cruiser ไว้ครบถ้วน ตั้งแต่ไฟหน้าทรงเหลี่ยมแบบเลดสุดดุดันกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้านกันชนหน้าเสริมความบึกบึนลุยได้ทุกสภาพถนน พร้อมกับฝากระโปรงที่ยกสูงบ่งบอกถึงความดุดันของขุมพลังภายในตัวถังมีเส้นสายที่แข็งแรงเสริมด้วยโป่งล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้วที่ดูพร้อมลุยสุดๆ บันไดข้างออกแบบ ให้ทนทานเหมาะสำหรับการปีนป่ายขึ้นรถในพื้นที่สมบุกสมบัน ด้านหลังมาพร้อมกระบะท้ายขนาดใหญ่ รองรับงานบรรทุกหนักได้สบายไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานก่อสร้าง หรือกิจกรรมแอดเวนเจอร์ในวันหยุดกรอบไฟท้ายแบบเลดทรงตั้งโดดเด่น มาพร้อมกันชนท้ายเหล็กหนาพร้อมหูลากจูงเสริมความแข็งแกร่งฝากระบะท้ายเปิดได้ง่ายแม้ใช้งานคนเดียว และยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้หลากหลาย ภายในห้องโดยสารของ Land Cruiser Pickup สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบ ให้เน้นความทนทาน แต่ไม่ละทิ้งความสบายแผงคอนโซลหน้าดีไซน์ ตรงไปตรงมาแต่ดูทันสมัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังจอแสดงผลกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้าย ขวาเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ทนต่อการใช้งานหนัก แต่ยังนุ่มสบายเมื่อขับทางไกลพื้นที่โดยสารกว้างขวาง พร้อมช่องเก็บของมากมาย ทั้งคอนโซลกลางกล่องเก็บของใต้เบาะและช่องใส่อุปกรณ์ตามประตู ที่น่าทึ่งคือการอัปเกรดเทคโนโลยีภายในรถรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแปรผัน อัตโนมัติระบบเตือนรถออกนอกเลนระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ขุมพลังของ Land Cruiser Pickup สองพันยี่สิบห้า คือจุดขายที่หลายคนรอคอยมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สอง แปด ลิตรเทอร์โบแปรผันที่ให้กำลังสูงสุด ประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part-Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายทั้งหน้า และหลังรองรับทุกการบุกตะลุยไม่ว่าจะเป็นหินโคลนทราย หรือทางชันลุยได้หมด ไม่มีหวั่นอีก ทั้งยังมีระบบ Multi-Terrain Select และ Cruise Control ที่ช่วยควบคุม ความเร็วคงที่ขณะปีนป่ายพื้นที่ขรุขระ ช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนกคู่และหลังแบบแหนบซ้อนทำให้รองรับน้ำหนักได้เยอะและเกาะถนนได้ดีความสูงใต้ท้องรถมากกว่า สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้นพวงมาลัยปรับได้ทั้งสูง และต่ำตำแหน่งคนขับถูกออกแบบให้มองเห็นชัดทุกมุมลดจุดบอดเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ความประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้ถือว่าน่าพอใจแม้เป็นรถกระบะออฟโรดมีอัตราสิ้นเปลือง เฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กม.ลิตร ซึ่งถือว่าไม่เลวสำหรับรถในระดับนี้ถังน้ำมันขนาดใหญ่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรทำให้เดินทางไกลได้แบบไม่ต้องแวะเติมบ่อย เรื่องราคายังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่ง ห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือกความคุ้มค่าที่ได้จากรถคันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องสมรรถนะแต่ยังรวมถึงความทนทานอายุการใช้งานที่ยาวนาน และราคาขายต่อที่ดีตามสไตล์รถสายพันธุ์ Land Cruiser Toyota Land Cruiser Pickup สองพันยี่สิบห้า คือรถที่เหมาะกับทั้งงาน และไลฟ์สไตล์สายลุยอย่างแท้จริง เป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ไม่ถอย